สวัสดีครับมาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับ ตอนสายๆนะครับเวลา ศูนย์เจ็ดสี่สิบ นาทีนะครับวันอังคารนะครับที่สามสิงหาคม นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ มาพบมาเจอกันเช้านี้ออกกำลังกายเหมือนเดิมครับหลังจากวอร์มร่างกายทุกท่วงท่าวิ่งรอบห้องวิดพื้นนะครับ เนี่ยเครื่องยกน้ำหนักผมเล่นเวทก็คือเนี่ย นะครับอย่างนี้นะครับ ยกเลยนะครับ เรามีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้เราเอามาเล่นเอามาออกกำลังกาย ถือว่าใช้ได้หมดนะครับก็ยกไปนะครับ อย่างนี้นะครับถ้าเกิดยกแรกๆยกใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยกน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่ให้เรายกเป็นท่วงท่าเป็นจังหวะ เราจะยกวืดเดียวเลยไม่ได้นะครับเหมือนเหมือนกับคนแก่เขาบอกว่าเวลา เหมือนเวลาเรายกของที่เขามีไอ้เบลหรืออะไรที่รัดเอวนะครับเขาก็จะค่อยนั่งแล้วก็ยกขึ้นแล้วค่อยยกยกขึ้นทีละทีละจังหวะนะครับอย่างยกอย่างนี้เหมือนกันนะครับสมมติว่าอยู่อย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ลงมาอย่างนี้แล้วค่อยลงไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยเป็นหนึ่งสองอย่างนี้ครับ ถ้ายกทีเดียวบางครั้ง กล้ามเนื้อเราจะปลิ้นได้ ได้รับบาดเจ็บหรือปวดแขนได้ปวดกล้ามเนื้อได้นะครับอย่างนี้ครับบางคนยกอย่างนี้แต่ถ้าเรา คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งแล้วก็ยกทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ยกทีเดียวเลย นะครับ ยกวันละสิบครั้งยี่สิบครั้งเท่าที่เราทำได้ครับ นะครับ ขอให้เราเล่นขอให้เราออก คิดหาอุปกรณ์สิ่งใดก็แล้วแต่ที่จะประหยัดสำหรับตัวเราได้ เราก็หามาออกนะครับ แล้วก็ตกสุดท้ายก็จะมาเล่นลูกกลิ้งนะครับในส่วนตัวผมนะครับ เล่นลูกกลิ้ง ก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราไหวนะครับทำเท่าที่ร่างกายเราบอกว่าทำได้ขอให้เราทำ อย่างสม่ำเสมอทำ เป็นประจำเราก็จะได้สุขภาพที่ดีและหุ่นและร่างกายเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับอ่ะเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับทำเป็นแนวทางนะครับ